สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อามสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะเจอกันแบบนี้ทุกวันเช้าๆกับห้องข่าวบันเทิงเราสองคนค่ะอัปเดตของฮอตประเด็นดังเรื่องเมาส์ข่าวแซ่บทั้งวงการ
สวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้ ถูกต้องครับชอบรอเรือพี่มากเลยอะรอเรือชัดมากช่วงนี้
เป็นคน
พูดจาชัดเจน
ถ้าพี่อาร์มไปเล่นในบ้านดำนะ
ครับ
TikTok นะ
ครับ
รอเรือมันจะมาเองเพราะฟังแม่ค้า
อ๋อ มันเป็นสำเนียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงทักทายกันมาได้คุณผู้ชมชมเราจากที่ไหนนะครับเริ่มต้นดูท่าเนี่ยจะจบเรื่องทุกอย่างเนี่ยด้วยดี
จบด้วยดีเงินแก้ปัญหาทุกอย่างนี่คือบริบทที่พี่ดูจากข่าวนี้แล้วรู้สึกว่าสักทีเถอะ
สักทีใช่ไหมที่ศาลแพ่งพระโขนงนะครับก็หลังจากมีการนัดเจรจาไกล่เกลี่ย9 ชั่วโมงนะพี่ดาราสาวครับพี่ออมสุชากับอดีตหุ้นส่วนคุณพริมณัฐชานะครับจบลงแล้วด้วยดีด้วยการที่พี่ออมเนี่ยควักเงิน25ล้านบาทขอซื้อหุ้น 48% จากพริมณัฐชา
โดยมีศาลนะคะเป็นตัวกลางคนกลางค่ะในการเจรจาไกล่เกลี่ยเจ้าตัวแล้วก็คุณอังนะคะน้องสาวนะแล้วก็มีคุณทนายด้วยนะคะงานนี้ว่าอย่างไรกับเรื่องราวนี้จบด้วยดีเชิญค่ะ
คือความต้องการของออมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เป็นข่าวไปคุยในรายการ ออมก็ชัดเจนว่าออมอยากจะขอซื้อหุ้นเขาในราคาที่เป็นธรรม ซึ่งกระบวนการนะคะตอนแรกก็วันเนี้ยจริง ๆ มันต้องมาอยู่แล้วล่ะ ตั้งแต่แรกไม่น่าเกิดเหตุ2วันนั้นขึ้นเลยเนาะออมก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ผ่านมาแล้ว ก็ได้ตกลงที่จะซื้อหุ้นคุณณัฐชาทั้งหมด 48% นะคะ มาเป็นของออมนะคะ ตกลงที่ 25 ล้านค่ะสำหรับออมมันออมเหนื่อยแล้วอะค่ะ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับออม วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทางศาลด้วยที่ช่วยเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเนาะ
ทุกเรื่องตกลงจบกันหมด ตกลงประนีประนอมยอมความคดีนี้ ส่วนคดีอื่นก็ถอนฟ้องที่เราฟ้องเขาเรื่องขาแข่งก็ถอนฟ้องไป สรุปแล้วก็คือทุกคดีจบหมดนะฮะ
ทุกคดีจบหมดทุกอย่างจบหมดตอนนี้นะคะบริษัทเนี้ยเป็นของน้องออมเพียงแต่ผู้เดียว
อืม ใช
นะคะ 100% เต็มเพราะฉะนั้นแล้วอะเรื่องราวนี้จบแล้วก็
่
move on กันไปนะคะสิ่งไหนก็ตามที่เราได้นำเสนอข่าวนี้ไปหรือว่าคนที่ได้ดูข่าวนี้ก็อุทาหรณ์สอนตัวเอง
อืม
บอกตัวเองว่าถ้าทำธุรกิจแล้วเนี่ยถ้ามีหุ้นมีอะไรอ่ะต้องคุยกันให้เคลียร์
เนาะมันเป็นหลายทฤษฎีนะพี่นะคือถ้าเกิดเจอหุ้นส่วนที่ดีเนี่ยก็ดีมากๆใช่ไหมครับคือไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าทำคนเดียวได้บางทีก็ทำคนเดียวไปเลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับมาอีกหนึ่งเรื่องฮะมาที่เรื่องราวของมีนพีรวิชญ์กันบ้างดีกว่านะอย่าให้เขาเมาท์มอยความสัมพันธ์สองคนนี้
ก็เขาอยู่ในโหมดของเห็นทุกอย่างก่อนกว่าพวกเราไงพวกเราเห็นน้อยไงไอ้ทริปนี้แหละมีการจับกระเป๋าผลักตัวขึ้นไปเหมือนพยุงเหมือนดูแลใกล้ชิดจังเลยกับท็อปก้อยเนี่ย
อืม
ไปเจอน้องมีนมีนต้องเล่าว่าสองคนนี้เขากำลังศึกษาดูใจกันหรือไม่ความสัมพันธ์เขาเป็นอย่างไรมีนเล่าดีกว่าพี่เล่าเชิญค่ะ
ถามครับ
เยิน เขาชอบเขาสนุกอะแต่ว่าเขาโดนตัว แมลงอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร คุ้นไหมมีชื่อนี้ไหม กัดเยอะเหมือนกันเป็นแบบเป็นตุ่มตามขาตามแขนอะไรเงี้ย
ทริปนี้เราได้เห็นคุณท็อปเข้าไปด้วย
ผมขอเป็น คนแอบมองอยู่ห่างๆแล้วกันผมไม่ยุ่งกับความสัมพันธ์นี้แล้วกันนะฮะคือพี่ท็อปก็น่ารักครับแกก็พูดตั้งแต่สมัยผมเล่นธี่หยดกับแกแล้วว่าแกแบบแกปลื้มอะไรอย่างเงี้ยพอผ่านมาก็เห็นว่าเขาก็พัฒนาเรารู้จักกันสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ เราก็แซวแหละเราก็แบบว่าได้เดี๋ยววันไหนผมชวนเดี๋ยววันไหนผมแบบสร้างสถานการณ์ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเขาจะตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องของเขาดีกว่า
เป็นเรื่องของเขาดีกว่าเอางี้แล้วกันนะใครรักกันชอบพอกันหรือว่ามีความสุขอะเราในคนที่นำเสนอข่าวเราก็มีรอยยิ้มสนุกสนานไปแต่เราไม่กดดันเราไม่กดดันทั้งคู่ว่าจะต้องมาตอบสื่อว่าคบหรือไม่คบหรืออย่างไรศึกษากันเนี่ยแต่รู้สึกว่ารอยยิ้มของใครที่ดูคลิปรอยยิ้มของใครที่อยู่ในภาพในคลิปมันคือความสุขของพวกเรา
ใช่ ใช่แล้วนะครับไม่กดดันไม่เร่งไม่รีบแค่อยากรู้
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ชงอยู่เรื่อยๆ
สุจริตเผือกค่ะ
<laughs> ใส่ใจแบบมีคุณภาพพี่
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> อีกหนึ่งเรื่องครับเด่นคุณงามเนตรดีกว่านะฮะคนนี้เขาก็พระเอกใช่ไหมล่ะ
เขาเคยเป็นพระเอกของพี่ด้วยเมื่อย้อนไป20 กว่าปี
ครับ
หล่อนะ
ที่สุดพี่
แล้วตอนนี้งานไปไหนยังไงอะ
คืองานก็วงการอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมล่ะงานการแสดงมันก็มีจำนวนน้อยลงหลายคนก็บอกว่าเป็นวิกฤตวงการละครแต่ล่าสุดเจ้าตัวเขาผ่านไปเป็นผู้จัดไงฮะ
อืม อืม อ๋อ
คนก็เลยกังวลว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปอยู่เบื้องหลังแล้วไม่ออกมาเบื้องหน้าหรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่งด้วยไหนๆก็เจอแล้วหัวใจคุณตอนนี้เป็นอย่างไรถามเด่นคุณทั้งหมดเชิญค่ะ
เชิญครับ
ก็ยังทำงานเบื้องหน้าแน่นอน เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังรักงานของเรา แล้วก็ยัง enjoy กับตัวงานของเรื่องละครเรื่องการเล่นภาพยนตร์ ผมว่าคนที่เล่นละครหรือเล่นภาพยนตร์มา ถ้าเมื่อถึงวันหนึ่งมันไม่ค่อยได้ถ่ายแล้ว เราก็คงแบบรู้สึกแย่แล้วก็คงคิดถึงสำหรับผมการเล่นละครหรือการเล่นภาพยนตร์มันเหมือนชีวิตนะครับ part ของนักแสดงก็ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วตัวทางเบื้องหลังอย่างเงี้ยเราก็แค่ทำแบบ สนุกสนาน ยังไม่มีฮะถ้ามีเดี๋ยวก็คงได้บอกกันไม่เลิกรักครับ ไม่เลิกรักแน่นอนครับ ไม่เหงาก็ที่บ้านเราก็มีอะไรทำเยอะแยะ เพื่อนก็แวะมาหาตลอด
จริงๆแล้วอยากบอกทุกคนนะคะว่านักแสดงนักร้องหรือใดๆก็ตามที่อยู่ในวงการบันเทิงทุกแขนงเนี่ย
ครับ
เมื่อไม่เจอเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอะไรทำเขามีอะไรทำบางคนไม่ได้พึ่งพาหน้าจออย่างเดียว
เออเนาะ ใช่ อืม
ต้องหาอาชีพ2 3 4รองรับกันไป
จริง
คนที่เตรียมพร้อมในการแรนดอมออกจากวงการบันเทิงได้ดีที่สุดคือคนที่มีอาชีพเสริม
เออจริงๆนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเด่นคุณเขาคงจะวางแผนของเขา
ใช่เลยนะครับอีกหนึ่งคนอันนี้ก็คืออาชีพไหมคุณแม่นี่เป็นอาชีพไหมพี่
จ้า เป็นอาชีพผลิตคุณลูกและคุณลูกก็มีคุณภาพแต่หลายคนโฟกัสว่าแต่ว่าเริ่มต้นคุณแม่คนนี้คือการร้องเพลง
<laughs> ถูกต้องครับแล้วเธอก็มาก่อนการเรื่องการร้อง R&B แล้วก็ร้องเพราะแล้วก็ร้องได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นแฟนๆก็เลยคิดถึงไงว่าเมื่อไหร่จะได้ฟังซิงเกิลใหม่จากพี่ลีเดียกันบ้างหลังจากที่เป็นคุณแม่ดูแลดีแลนเดมี่แล้วก็ดีออนแบบดีเลยนะถามนะฮะจะออกซิงเกิลใหม่ยังครับพี่
ค่ะ ถามเลยเชิญค่ะ
ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกเพลงใหม่ยังไม่ได้มีอัลบั้มแต่ก็ยังร้องเพลงอยู่ก็แบบทำคอนเสิร์ตทำอีเวนต์อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆต้องมีไฟก่อนเพราะว่าตอนนี้ไฟอยู่กับการเลี้ยงลูก3คนซิงเกิลจริงๆจังๆนานมากๆแล้วก็คิดถึงนะแต่ก็ยังทำอยู่เรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ห่างหายไปคือเราก็ยังร้องเพลงอยู่อะไรอยู่แต่แค่ไม่ได้มีแบบเพลงใหม่อะไรอย่างงี้
อย่างเวลาเลี้ยงลูกหรืออะไรเงี้ยเรามีแบบร้องไปด้วยไหมแบบ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะ baby shark จืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ตอนนี้คนเล็กกำลังจะ3ขวบอะไรเงี้ยถ้าเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่แล้วแม่มีเวลาเยอะกว่านี้ก็ไม่แน่ค่ะก็กดดันแน่นอนเพราะว่าวงการมันก็เปลี่ยนเนอะวงการเพลงเดี๋ยวนี้เขาก็มีอะไรแปลกใหม่ซึ่งเราก็ภารกิจมนุษย์แม่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วก็ไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวรอลูกคนเล็กโตนะคะแล้วก็น่าจะมีเพลงนะคะมาให้ได้ฟังกันแต่ตอนนี้เจอกันตามงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์อะไรอย่างงี้ไปก่อนใน
เจอกันตามงานคอนเสิร์ตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลีเดียจะร้องให้ฟังนะคะ แต่เรื่องราว <laughs> ซิงเกิลใหม่เนี่ยอยากจะมีแต่รอก่อนทำหน้าที่คุณแม่ก่อนนะคะ ภารกิจนี้มันยาว
ใช่ครับสำเนียงใครเนี่ยพี่
ใคร
ที่พี่พูดจะ
สำเนียงพี่ <laughs> สำเนียงพี่นี่แหละค่ะ
<laughs> ครับพูดถึงเพลงใช่ไหมมา T-Pop ต่อเลยพี่นะ
เขาไปไกลนะ
ที่สุดเหมือนกันนะฮะอีกหนึ่งวงที่หลายคนเขาก็บอกว่าคนนี้เป็นวงคุณภาพนะทุกๆคนเลยนะฮะหนุ่มๆวง PERSES นี่แหละก็นี่ฮะความปังของเขาฉุดไม่อยู่จริงๆเพราะว่าไปปังถึงแดนมังกรนะขึ้นเทศกาลดนตรีระดับนานาชาติที่เมืองกวางโจวประเทศจีนมาแล้วนะฮะตอกย้ำความเป็นศักยภาพของศิลปิน T-Pop หลายคนแซวบอกว่าคุณนี่ไม่ใช่วงธรรมดานะนี่มันเสาหลักของ T-Pop
งานนี้บอกเลยว่าจากใจไหนๆก็ดังมากดังไกลต่างประเทศขนาดนั้นแล้วอะเสาหลักจริงหรือไม่ใครขนาดนามนี้ถามทั้งหมดเชิญค่ะ
ถามครับ
เสาหลักก็เราว่าทุกคนเป็นเสาหลักเหมือนกันดีกว่าเพราะว่าเราจริงๆทุกคนช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมนี้แล้วก็ทำให้ T-Pop มันเริ่มออกสู่ออกนอกมากขึ้นคนเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วก็เป็นกึ่งซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีมากๆเลยที่แบบว่าจะทำให้คน ต่างชาติต่างประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้นผมว่าความแบบ easy going นะครับแบบว่าความที่เราสามารถ enjoy กับ stage ได้แสดงความเป็นตัวตนของเราจริงๆกับคนดูทุกคนแล้วก็เหมือนพวกเรารู้สึกว่า T-Pop คนศิลปินทุกคนเลยรู้สึกว่าเขามีความเข้าถึงง่ายมีความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงตื่นเต้นเลยแบบว่าไม่ได้กดดันเลยแค่รู้สึกว่ามันคือโอกาสที่ดีถ้าเกิดเราได้งานที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ไปที่ที่ไม่รู้จัก
จริงๆแล้วในเรื่องราวของการตั้งฉายาไม่ว่าอะไรก็ตามนะตัวน้องน่ารักตรงที่ว่าไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับผมไม่ได้เป็นเสาหลักใดๆแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งเสริมให้ไปทำการแสดงต่างประเทศแต่ทั้งนี้ T-Pop ตอนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆถ้าอยากรู้ว่าวงการเพลง T-Pop มากมายขนาดไหนดูรายการ T-Pop Stage ค่ะ
จริงๆครับวันนี้ก็ถ่ายนี่
ใช่วันนี้ก็ถ่าย
คุณผู้ชมนะฮะทุกวงก็เป็นสาวก็หมดแหละคอยช่วยกันนะฮะให้วงการมันเติบโตเหมือนกับการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะเป็นการมาเจอกันที่เจ๋งมากๆแล้วก็ได้สีสันใหม่ๆด้วยนะนี่คือคอนเสิร์ตลิเก on air ตอนซีดแน่แม่จ๋าจบไปอย่างสวยงามคณะลิเกคณะของคุณศรรามน้ำเพชรนะฮะไปจับมือกับวง The Roof ใช่ไหมล่ะแสดงทีนี่หูพี่เอ้ยแฟนๆนี่กรี๊ดกันแบบเฮ้ยทำไมมันเจ๋งขนาดนี้อ่ะ
ว่าแล้วทำไมเมื่อวานนี้ตรงข้างล่างเวิร์คพอยท์ของเราคุณแม่คุณยกล่ะเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเขามาที่นี่กันถามเรื่องราวนี้ดีกว่าเชิญค่ะ
ถามครับ
สนุกมากครับ รู้สึกว่ายัง move on ไม่ได้ แบงก์ก็ยังไปเลื่อนดูคลิปแบบว่าใน TikTok อยู่เลยที่แฟนๆถ่ายกันอะไรครับ เกินที่คาดไว้ครับ เกินคาด ตัวแบงก์เองอ่ะก็เราก็เกรงว่าเฮ้ยเพราะว่าแบงค์ร้องหลายเพลงครับ ก็ทำออกมาได้ดี รู้สึกว่า ไม่ได้พลาดอะไรตรงไหนเลย อันนี้คือดีใจมากๆครับ
เหมือนกันครับ เกินคาดจริง ๆ ครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเรายังอยู่ในงานนี้อยู่เลยนะครับ
ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับ ประมาณวันที่ 10 ตุลานี้นะครับกับคอนเสิร์ต <laughs> ล้อเล่น ก็รอติดตามกันครับ ก็น่าจะมีโอกาสสูงครับ กระแสตอบรับดีมาก แล้วก็แฟนๆมาให้กำลังใจ อยากมาชมเรากันเยอะมากๆจริงๆครับ
ขอบคุณมากที่เป็นตัวแทนของการสืบสานแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยลิเกเป็นหนึ่งศาสตร์ที่บอกได้เลยว่านอกจากจะใช้เสียงที่ไพเราะ
ครับ
ศาสตร์ของการแสดงครบมากพอๆกับหมอลำเลยจริง
จริงๆนะมีเสน่ห์มากๆเลยมันคือรากของความเป็นไทยนะเมื่อลิเกมาเจอกับวงร็อกก็เลยเจ๋งเลย
สุดยอดเลย
นะฮะคิดถึงเลยนะจบคนส่วนใหญ่ไปต้องติดตามนะครับมีโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
มาอีกหนึ่งคู่ดีกว่าพี่จ๊ะกับคุณบิ๊ก
จะบอกว่างานนี้คนคลั่งรักแต่เพื่อนที่อยู่ข้างๆน่ะเขามีวลีนะมอบให้สาวเพื่อนรักของเขาเนี่ย
พูดถึงเอมเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นะฮะคุณเอมวิทยวัฒน์จะออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไงและชาวบ้านเขาเมาส์มอยว่ายังไงเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ